หืม
ยังไปก่อนหมู่ละ
เออ แม่ย่างเถอะค่ะเด้อแม่ย่างค่อยๆเด้อ
มาแต่ลงรถเดียวนี่ ยายผมอุ้มปะ
<laughs>
ผมอุ้มไปแล้วปะ ไปเนาะไปย่างไปเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้องยางงามออนทัวร์พามาเบิ่ง บทบั้งไฟพญานาคเด้อค่ะพี่น้อง
พาไปมื้ออื่นผมย่างจอดรถไก่วะนี่
เห็นบ่น้อ
บ่เบิ่งตะชมลาวเขาก็เบิ่งคือกัน ลาวก็เต็มฟังไหน
เอาตรงนี้เขาใช้มาอย่าง
หืม
ตรงนี้เขามาอย่างบัด
นี่บ่
เขากลับมาอย่าง
โอ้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 
พระเจ้าเห็นแล้ว อืม
มา
อ่ะ
หนึ่งมาได้เพื่อนเดียว
ถ่ายรูปบ่
มา
อ่ะยายไปถ่ายรูปดู
อีหยัง
มาพี่มาเถอะพี่
อ่า
เฮาได้มาน้ำกัน
มืด
มันมืด
มันมืดก็นี่ล่ะเนาะแม่
ต้นกับบัตรกลับก็ได้บัตรกลับไปไทย
สวยอยู่ ขอให้ฟังออกดีๆลูก
พูดนะละละ
เออเอาพี่มัน
พา เอา
เออ
ละละ
เออหนึ่ง
ปาดขา ขาขาขาพี่คือบวมแห้งแต่บัดนี้
สอง
ยอดไปใส่ยอดบัวไปใส่พี่ถอยมานี่ถอยมานี่เออเห็น
เอาแม่ไม่เอาบัวนั่น
กบ
อ่าคักคักคัก
โอ้ไปมันง่ายมัน
เออ
เออ
เดี๋ยวมาเบิ่งบั้งไฟแล้วมันมา
เขาซื้อรถให้
เออ ไป
บั้งไฟพญานาคพี่น้องเอ๋ย
สาธุน้ำสาธุน้ำจ้า
เอาเขาก็กลับล่ะ
เขาบริการเขาเวียนเทียนนะมันบอก
ค่ะ <laughs> ก็เวียนเทียน
อ่า ยังจะมีไหม ยังก็คือคำตะเวนตกดินบั้งไฟก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อยู่นี่สามสิบสี่ลูกแล้ว
เอา
อ่า เออเบิ้งเบิ้งไปเรื่อยๆ เฮ้ยล่ะที่ไหน
แล้วแม่น้ำโขงอยู่ไส
บอบอ
นั่นเองยัง
พี่ก็บอเข้าใจ
แม่มาแคบแบบ
พี่โทรแล้วพี่โทรแล้วแต่ ย้ายเออเธอที่ไหนนี่ที่ไหนนี่ มีไฟสว่างสว่างเออพี่เห็นเธอละเดี๋ยวหันมาหาพี่พี่นี่นี่
ก็สำหรับคุณโยม
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
ที่มาถึงใหม่เนาะ
เห็นพี่ยัง
หรือว่าจะกลับบ้านก็
เอาไปกะสิหินกะสิหยังอีกนะ
บูชาเจดีย์ด้วยดอกบัวหรือว่าเวียนประทักษิณสักรอบหนึ่งก็
ที่แม่ก็
ไปย้ายมานี่เจ็บแล้วนี่ครับ
เป็นอานุภาพแห่งบุญที่พวกเราจะได้กระทำกัน
ไปไปริมโขงกันไปริมโขง
มองไหน
หรือว่าวันนี้
นี่นี่นี่ไปหาเจ๊แววนี่แม่
เป็นวันพระบุญใหญ่ด้วย
ไหน เออ
เก่งสีชมพูนี่ ไปไปริมโขงไปเบิ่งไป
มามาย่างมา
สามสิบสี่ที่พระอาจารย์เห็นนะสามสี่แล้วมีคนแจ้งมาด้วยนะ
ตัวไหนครับ
ใครเห็นเยอะกว่านั้น อยู่ริมโขง เพราะเพราะว่ามองทั่ว คุ้งน้ำ
โอ้ยมืดแท้พี่น้องเอ้ย
มาบอกได้
นั่นโคมไฟเด้อพี่น้อง
หรือว่าใครไม่เห็นมาหาพระอาจารย์ได้สามลูกร้อยมาดูได้
คนพี่น้องเอ้ยคน คนคักคนแน่คนมาแต่ใส มีแต่คนนะพี่น้องแน่มืด ทั้งไหนเนาะบัดเนี่ย
อะไรล่ะ
ใส่ละมังกรคือบ่เห็นมัน
เดี๋ยวไปอยู่ครับแม่
ทดสอบทดสอบ
อยู่ใส่ละคือบ่เห็น
อยู่ไหน
ไอ้แหวว
เป็นประจำทุกทุกปีก็พุทธอุทยานนานาชาติก็ขอต้อนรับผู้บุญทุกทุกท่านที่เดินทางมาทั่วทั้ง
เจ๊แววบอก เจ๊แววไปย่างหานิชานี่ เออเจ๊แววบอกหานี่ก็ได้เดี๋ยวจะลง
ทุกมุมโลกก็ว่าได้ที่
มันมานั่งพี่บอก
ได้มีโอกาสมา
ย้ายมานั่งพี่มะ
พุทธสถานพุทธอุทยานนานาชาติ
นั่งอยู่กับสอบซ้ายนี่
ได้มีโอกาสได้มา
นี่นี่ เอ๊ะ
สักการะบรมรัตธรรมเจดีย์
นั่งนี่ก้อนก็ได้นี่
แม่มานั่งพี่แม่แม่
เออ
บางท่านก็บอกว่าข้างบนมีบรมสารีริกธาตุไหมมีจ้ะได้อัญเชิญมา
แม่แม่แม่ศิลานั่งพี่นั่งลง เออนั่งนี่นะแม่
นี่นั่งเล่นนี่ก่อนบ่
ประดิษฐานเมื่อพ.ศ. สองพันห้า
นั่งนั่ง
อ่าเพราะว่าหาขึ้นนะเขาไปเลี้ยวเห็นอยู่
ร้อย
ข้างในอีกหน่อยนึงเป็นน้ำโขงนี่นี่
ห้าร้อยห้าสิบแปดได้อัญเชิญ
ติดน้ำโขงเลย
ได้มีปรากฏการณ์โอ้โหได้ ทั้ง ในวัน วิสาขบูชาได้มีพระธุดงค์ได้เดิน นำอธิธาตุ ได้นำบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันกว่ารูปได้มาประดิษฐานณพุทธอุทยานนานาชาติฉะนั้นโยมพ่อโยมแม่ที่ได้มาสักการะบูชาหรือว่าได้พนมมือ ด้วยจิตที่เลื่อมใสก็จะทำให้พวกเรานั้น
แม่ แม่แม่เคยเบิ่งคลิปเบิ่งหยังอยู่บ่
เกิดภัยที่
อืม
เวลาขึ้นมันขึ้นปูดขึ้น
ปฏิรูปประเทศพบพระพุทธ
แม่น
แล้วน้ำเมื่อเขาเขาก็ต้องสานสายตาเบิ่ง
ศาสนาด้วยความปรารถนาของพวกเรา ตั้งมั่นในความเป็นกุศลก็จะบังเกิดขึ้น
สังเกตยังไงหาคนโฮเขากันเลียวไปเบื้องรถ
บ่
ขึ้นอ่า
บางท่านก็
อ่า
เออ
เริ่มเดินทางกลับแล้วเพราะว่า
ขึ้นคนจะโฮน่ะ
คุ้มแล้วสาธุขึ้นอีกแล้
ใส่ล่ะ
ว
ใส่ล่ะ
สา
ใส่
นั่นไงนั่นไงนี่เมื่อกี้น่ะเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ เอ้ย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 
อ่าใครไม่เห็นมานี่เด้อสามบ้างร้อย
โอ้ย อ่ะโอ้นั่นนั่นเด้
สา
นั่นเด้นั่นเด้สาธุ
ธุขึ้นอีกแล้วอ่า
เห็นไหมเออ
ไม่ได้หลอก
มันจะขึ้นมันจะขึ้นปูดขึ้น
อ่านี่ของจริง อ่าบางท่านบอกว่าเอ๊ะเป็นผู้หรือเปล่าพระอาจารย์อ่ะเราลองคิดดูว่า
ตรงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปหา
อ่าการขึ้นของบั้งไฟพญานาคนั้น
ลูกไปใส่ก็สิบ่ฮู้บัดนี้
สูงอย่างน้อย ร้อยกว่าเมตรนะสังเกตว่า
น้ำเมื่อเดี๋ยวพี่พายางเลาะ
ไม่เหมือนพลุพลุขึ้นไปแล้วแตก
อ่าจะจะขึ้นมันจะขึ้นตรงๆ
แต่นี้ขึ้นไปแล้วหายวับเลย
เห็นว่ามันงานขึ้นสองลูกเห็นบอกยายเห็นท่านเห็น
สามสิบเจ็ดดวงแล้วสามสิบเจ็ดดวง
ไม่ใช่พิษเจ้าพี่
ใครเห็นมากกว่านั้นช่วยบอกพระอาจารย์ด้วยนะ
นี่เบิร์ดนี่เบิร์ด
สาธุขึ้นอีกแล้ว
สาธุอยู่ใส่หูพู
สา
น
มามา
ธุสามบ้างร้อย
อ่านั่นเห็น
สาธุเออครบพอดีสามลูกหยุดก่อน อ่าเห็นไหม มาเลยจ้าใครอยากเห็นว่าเออขึ้นตรงไหนพระอาจารย์ไม่เห็นเลย
โชคครับโชคลา
มาหาพระอาจารย์เลยเดี๋ยวพระอาจารย์บอกให้
รวยๆเด้อ
สาธุขึ้นอีกแล้วสาธุขึ้นอีกแล้วแม่
สาธุเด้อพวก โอ้ย
สาธุโอ้โหสามลูกรวดเลย นะ สามลูกสามลูกสามลูกเลยนะ หนึ่งสองสามเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้สี่สิบสองสี่สิบสองบวกอีกสามเป็นสี่สิบห้าลูกแล้ว
ตีหาลูกเหรอ
สี่สิบห้าลูกแล้วนะ
ถ่าย
วันนี้
ยายถ่ายอยู่นะ
บั้งไฟพญานาคขึ้นเวลา
ย่างหาช้าก่อน
เออเออไปไปไป
สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบ
เอา
ยี่สิบสี่นาทีที่พระอาจารย์ดูเวลาอยู่ ใครเห็นมากกว่านั้นช่วยบอกด้วยนะ ใครที่มาถึงพุทธอุทยานแล้วเดินทาง โดยสวัสดิภาพแล้วก็บุญไปฝากคนที่บ้านด้วยก็โมทนาสาธุกัน
มืดแท้
ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวตัวอย่างของโลกให้ทำมาค้าขายสิ่งง่ายแข่งข้องกำไรงาม
คนพี่น้องเอ้ยคนคักคนแน่
มาแล้วก็ขอให้เจริญ ทางกายวาจาใจ อยากรวยก็ต้องให้ทานอยากสวยอยากงามเราก็ต้องรักษาศีลอยากมีปัญญามากเราก็ต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนานั้นเป็นสูตรสำเร็จของชาวพุทธของพวกเราที่พวกเราจะได้มีโอกาสได้สั่งสมบุญใหญ่ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติมาแล้วก็
อุ้ยคนหลายคักแต่มืดพี่น้องเอ้ยแนม ถ่ายวิดีโอบ่ค่อยเห็นคน
สิ่งที่ควรติดสาธุขึ้นอีกแล้วนะโยมแม่ฝั่งโน้นนะเปลี่ยนตำแหน่ง
บางทีละคนพี่น้อง เปลี่ยน
ขึ้นไปแล้ว
ใส่ล่ะ เปลี่ยนตำแหน่งอยู่ซั่งใด
สี่สิบห้าสี่สิบหกลูก
ทางใดล่ะ
จะเปลี่ยนตำแหน่งในการขึ้นละเพราะว่า จะเป็นตรงมืดๆที่ตรงมืดๆฝั่งโน้นซ้ายซ้ายฝั่งโน้นนะที่พระอาจารย์เห็นอยู่เมื่อกี้ลูกหนึ่ง
กายกันนะพี่มาพายาพาเสือติมมา
พญานาคก็มาพ่นบั้งไฟหลายตัวหลายตนนะ
มาต้นมา